นี่ครับอยู่กับพี่บอย
ครับผม
Alphafly 3ตัวใหม่มาเป็นยังไงครับบรรยาย
วันนี้อยากบอกว่าเอามาใส่เป็นครั้งแรกเลย ยังไม่ได้เอาไป run-in หรือว่า test มาก่อนเลย เอามาวิ่งงานนี้เลย
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
คือเอาเท่าแรกเลยเรื่องดีไซน์ก็คือมันสวยอยู่แล้วสี prototype ของรองเท้า
ครับ
แต่ว่าเรื่องการสวมใส่คือการใส่อะ สบายกว่าเดิมกว่ารุ่น1รุ่น2เพราะว่า โดยน้ำหนักก่อนคือพอมันเบาปุ๊บเราก็คือมันไม่เป็นภาระในการวิ่งแล้ว2พอเราใส่เข้าไปปุ๊บการล็อกข้อเท้าอะเมื่อก่อนอะบางรุ่นมันจะรู้สึกว่าจะหลุด
อ่า
ตัวนี้มันล็อกข้อเท้าได้ดีมากเหมือนไม่หลุด
อ๋อครับ ครับ
อันดับ3คือ ถ้าเป็นรุ่น2เนี่ยมันเหมือนจะกัดอุ้งเท้า
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนมันไม่กัดมันสบายไปสบายเหมือนรุ่น1แล้วการความกระด้างของโฟมอ่ะมันไม่กระด้างแล้ว
อ๋อ
มันให้ความดีดเด้งดีกว่าเดิม ก็คือ feeling รวมๆแล้วคือทั้งเบาทั้งดีด
ก็คือ
ทั้งใส่สบาย
อัปเกรดจากรุ่น2อย่างดีเลย
ใช่แล้วเบาด้วย แล้วคือมันก็ให้ความส่งวิ่งแล้วส่งดีกว่าเดิม วิ่งยาวก็ได้หรือว่าวิ่งสั้นทำเวลาก็ได้
ครับขอบคุณครับพี่บอยครับ
ขอบคุณครับ
อยู่กับเพจน้องอ้อนะครับพี่เบสกับพี่อิงนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวรองเท้าวันนี้
เย้สวัสดีครับ อัลฟาครับ
Alphafly 3ครับ
เน่เราสองคนใส่อัลฟาครับ
พูดถึง Alphafly 3หน่อยครับเป็นไง
ก็สไตล์นุ่มเด้งครับ ใครที่ชอบรองเท้านุ่มนุ่มเด้งก็
ใช่
ต้องมีนะ
ของมันต้องมี
ใช่
ถ้าถามว่า feel มันเหมือนกับตัวไหนพี่เบสพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมเอาแบบกระชับกระชับ
มันเป็นอัลฟา1กับอัลฟา2ตรงกลางระหว่างอัลฟา
ผสมกัน
อ๋อผสมกัน
1 กับอัลฟา 2
ใช่ครับ อยู่ตรงกลางใครที่ชอบแบบ
ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไป
ใช่กำลังดีครับ
ก็มาลงตัวที่ตัว3 พอดี
ใช่มาลงตัวที่ตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะโอเคครับ
แล้วคนที่ไม่เคยใส่1ใส่2นี่3ได้เลยไหมครับ
อาจจะต้องมีความแข็งแรงของช่วงน่องอะไรเป็นพิเศษนิดนึงนะ
อ๋อ
ก็ถือว่าโอเคนะรองเท้าก็ทำได้
ถือว่าใช้ได้ใส่
ครับ
ดี
ได้ครับ
นักวิ่งที่เพิ่งเข้ามาวิ่งใหม่ๆกับที่ไม่ใช่ elite นี่ใส่ได้ไหมวิ่งช้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าเป็นมือใหม่เลยนะครับเบนแนะนำเป็นรองเท้า support ก่อนดีกว่า เริ่ม
ใช่
อ๋อ
จากรองเท้า support ก่อนพอวิ่งมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้รองเท้าคาร์บอน
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้ใส่รองเท้าคาร์บอนนะครับ แต่ว่ารองเท้าคาร์บอนเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้น
ครับ
ถ้าเรายังแบบว่าเลเวลเรายังแบบไม่สามารถใส่รองเท้าที่เป็นตัว super shoe ตัวนี้ได้เนี่ย ต่อให้เราใส่ไปเราก็รีดศักยภาพของมันออกมาไม่ได้ทำให้รองเท้าเนี่ยพอสึกแล้วปุ๊บมันก็จะต้องเสียเงินซื้อใหม่ใช่
ที่สำคัญมันทำให้เราเสี่ยงกับการบาดเจ็บ
อ๋อ
ใช่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยใช่
ด้วย
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับอยู่กับพี่เกมทรงไทยเนาะ
ครับผมก็วันนี้มากับรองเท้าใหม่ก็คือ Alphafly 3ครับ
รองเท้าใหม่อ๋อ Alphafly 3
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่พูดถึงรองเท้าหน่อย
อย่างแรกก่อนเลยคือน้ำหนักเบา
เบา
รูปลักษณ์เปลี่ยนเหมือนเราได้รถคันใหม่
เปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมด
แต่ชื่อเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเบาขึ้นแล้วก็ พอร์ตใหญ่ขึ้นดีดเด้งได้ดีขึ้นนะ
อ๋อ
แล้วก็ราคาก็คือจับต้องได้ง่ายไม่แพงเกินไป
อ๋อ แล้วจังหวะช่วงที่เราวิ่งเป็นไงพี่ความรู้สึก
ผมว่าเนี่ยวันนี้ผมไม่ใส่ซ้อมเลยนะผมเอามาใส่ครั้งแรกผมอยากรู้ว่าแม่งเป็นไงครั้งแรกอยากวัดตัวเองกัดก็กัดอะไรสุดท้ายไม่กัดไม่โดนกัด
อ๋อไม่กัดไม่โดนกัด
แล้วก็แนะนำถ้าไซส์ก็คือตรงไซส์นะครับ
อ๋อให้ตรงไซส์
ครับผม
อย่างพี่เกมเคยใส่2กับ 1มาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ผมใส่ 8.5 ตลอด
อ๋อ 8.5 พอมารุ่นนี้ก็
ใช่ฮะ
8.5
ใช่ครับก็คือ 26.5 เซนก็คือแต่มีอันเดียวที่ผม
อ๋อ
เปลี่ยนไซส์ก็คือ next 3ก็คือเป็นเบอร์8
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เท่ากับแนะนำเนาะถ้าใครสนใจไม่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิ่งช้าวิ่งเร็วได้หมดเนาะพี่เนาะ
อุ้ยดีเลยผมว่าไม่เกี่ยวเพราะว่ามันสุดท้ายรองเท้ามันสร้างมาเพื่อ new PB ของตัวเองมันไม่ต้องไปวัดกับใคร
อ๋อ
เพราะว่า หลายบางคนเวลาไม่เหมือนกันการซ้อมไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็ดีดีคนละแบบ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
มีความเป็นตัวเองฮะใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ใช้อัลฟาครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
ครั้งแรก
พูดดังๆหน่อยนะพี่
สนุกค่ะ
แล้วชอบไหมพี่ feeling
ชอบเลย feeling
แล้วมันต่างจากตัวเก่าไหมที่เราซ้อม
ต่างจากตัวเก่ามาก เพราะว่ามันเบานุ่มเด้งแล้วก็ใส่สบาย ใส่ง่ายด้วย
แต่ชอบอยู่เนาะ
ชอบชอบ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครั้งแรกชอบมากเลยค่ะ
แค่ครับจะอยากรู้ว่า first impression อะไรอย่างเงี้ยเฉยขอบคุณครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
ครับพี่เติ้ลครับ
ครับสวัสดีครับ
ใช้ Alphafly 3เนาะ
ใช่ครับตัวนี้
Alphafly 3เป็นไงบ้างครับ Alphafly 3
นะครับก็ รู้สึกว่ามันพุ่งดีนะ
พุ่งใช่ไหมครับ
พุ่งดี พุ่งก็แบบมันส่งดี
อ๋อแรงส่งดี
ส่งไปข้างหน้า ส่งเยอะกว่า ปกติผมถนัดพวก city run ไง
อ๋อครับ
นะฮะก็จะใส่พวกแบบพวกเปกาซัสพวกอะไรพวกนี้พอมาลอง AF แล้วมันก็ คิดว่ามันรู้สึกมันจะพุ่งกว่า
ที่เคยใส่1กับ2มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยปกติผมที่บอกอะถนัด city run อย่างเดียวเลย
อ๋อไม่เคยเนาะตอน อ๋อ ก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้เนาะแต่ก็
ใช่ครับใช่ครับ
ถือว่า ใส่ครั้งแรกแล้วชอบเลยใช่ไหมครับ
ก็ชอบเลยนะครับมันคนละ
ครับ
feel คนละ feel
ครับ
นะฮะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับตอนนี้อยู่กับน้องไอซ์อาวุธที่ใช้วันนี้ครับรองเท้าที่ใช้วันนี้นี่
ประมาณ 70 ปลายๆนี
นี่
อันนี้สภาพหลังวิ่งนะคะ
นี่ ได้ run มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ run มาก่อนเลยค่ะ
แกะกล่องแล้วโรงงานนี้เลย
ใช่ก็คือเปิดซิงน้องที่งานนี้เลย <laughs> ค่ะ
โอ้ มาพูดถึงความรู้สึกตอนใส่รองเท้าคู่นี้หน่อยครับ
ตอนใส่ก็คือ สัมผัสคือบอกก่อนว่าไอซ์เป็น FC ของซีรีส์นี้ Alpha
อ๋อก็ 1กับ2ก็ใส่มาแล้ว
ใช่ใส่มาตั้งแต่1 2 แล้วก็3ค่ะ
สอง ต่างกันเยอะไหมครับ1 2มา 3
คือ ชอบความรู้สึกอะคือชอบ Alpha 1 มากๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือยังใส่ Alpha 1 อยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานแข่งหรือว่าซ้อม
อ๋อ อ่า
แต่ Alpha 2อ่ะก็คือจะใช้น้อยกว่า เพราะว่าชอบ Alpha 1 มาก
ครับ
ค่ะสำหรับใครที่เป็น FC ของ Alpha 1
ครับ
ตัวนี้คือใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงเนาะ
ใช่ คือใกล้เคียงมากคือวิ่งสนุก แล้วก็เวลาลงปลายเท้ามันก็ควงสนุกไปค่ะ ก็คือไหลไปได้เรื่อยๆ แต่ความต่างคือรุ่นเนี้ยเบากว่า
เบากว่าเนาะ
มากๆเลย คือเบากว่าค่ะ
ครับ แล้วดีไซน์ออกมาสวยเลยเนาะ
คือ ใช่เป็นสีอะไรนะ prototype หรอ
Prototype
ใช่ แล้วก็ นี่ข้างล่างสภาพหลังวิ่ง ค่ะ ก็ยังโอเค
ยังโอเคอยู่เนาะ
ตอนแรกกังวลว่าตรงเนี้ย
จะโดนหิน
มันจะ โดนหินแล้วมันจะเป็นรอยอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็โอเคนะคะ
นี่
มันก็ยืดดูทนอยู่ เพราะตอนแรกกังวลว่ามันอาจจะเบาบางไปหน่อยเพราะว่าความเบาอ่ะมันก็ต้องแลกกับ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าโอเค
ถ้าโดนหินโดนอะไรอันนี้ไม่มีผลอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ยังโอเคอยู่ โดยรวมคือ ชอบชอบชอบวิ่งวิ่งสนุกแล้วก็เบาค่ะ
ชอบใช่ไหมครับ นี่
แต่ว่านิดนึงค่ะอาจจะต้อง ให้ไปลองก่อน เพราะว่าไซส์อะค่ะ
อ๋อ
พอดีเลือกไซส์มาตรง
ตรงไซส์ไหม เรื่องไซส์คนจะถามเยอะ
ไอเลือก ใช่ไอเลือกไซส์มาตรงกับ1 2
อ๋อ
ตรงกันแต่ว่าพอมาใส่รุ่นนี้ค่ะ รู้สึกว่า อาจจะต้องเพิ่มเบอร์
อ๋อเพิ่มไป
เพิ่มไซส์ไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งครึ่งเนาะประมาณ 0.5
ครึ่งหนึ่งค่ะ ใช่อีก0.5ค่ะ เพราะว่าตอนใส่รู้สึกว่า
ช่วงนี้
ตรงเนี้ยค่ะ มันเหลือน้อยกว่าปกติ
อ๋อ
ค่ะ แล้วพอ
ไอ้หนึ่งกับสองอ่ะเหลือเยอะพอมาเนี่ยลดลง
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกับหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ก็อาจจะต้องเผื่อใช้เพราะว่า พอมันแบบมันแน่นไปอะค่ะแล้วเวลาเราลงไปเท้ามากๆแล้วยิ่งระยะไกลๆอะ
มันจะชนเนาะ
มันจะชนแล้วก็อาจจะทำให้เกร็งเท้าแล้วก็เป็นตะคริวได้ <laughs>
เป็นตะคริวได้เห็นมีพี่ตั้มที่ตัวใหญ่ๆหน่อยแกก็เป็นตะคริว
ใช่เออ
น้องไอก็มีตะคริว
ใช่ใช่ก็เป็นตะคริวแต่ว่าไอ้ไม่ได้เป็นระหว่าง race มัน
<laughs> อ่า
มาเป็นตอนถอดรองเท้าตอนจบอะค่ะ
มาเป็นตอนจบ อ่า
ก็ตะคริวก็มาค่ะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ run-in ด้วย
ไม่ได้ run-in เนาะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าการผูกเชือกรองเท้ามันต้องเผื่ออะไรแค่ไหน อืมค่ะค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ